สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี by Name ล้มโต๊ะก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วเสียมากกว่าได้นั้นนะครับเนมขอแนะนำกลุ่มนำบวกของเราเลยมีทั้งแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปแบบ วี ไอ พี โดยตอนนี้ครับกลุ่มของเนมเดินทางมาถึง วี สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังจะเปิด วี สี่ ในเร็วๆนี้ก็ถ้าพี่ๆนักลงทุนท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเนมนะครับสามารถแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ แอท ดี เอ็ม วาย แปดแปด อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับหรือท่านใดไม่สะดวกพิมพ์ค้นหาก็สามารถคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนซ้ายมือของหน้าจอก็สามารถทำได้ครับทางเรายินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเนมล้มโต๊ะท่านใดที่อยากบวกและกดเองยังเสียมากกว่าได้นั้นนะครับลองเปิดใจให้กลุ่ม วี ไอ พี ของเนมล้มโต๊ะดูครับเนมรับประกันให้เลยครับว่าเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มแล้วตามเราทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนสรุปผลสิ้นเดือนนะครับทุกท่านบวกมากกว่าเสียแน่นอนท่านใดที่ต้องการบวกไปกับเราหรือเทคนิคการแทงสกอร์สูงแลกสกอร์สูงเต็มเวลาสามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเนมและเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เกมกันนั้นนะครับเนมต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเนมคัดบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนท่านใดอยากให้เนมแก้ไขวิดีโอตรงไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยทางเราจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมก็วันนี้วันพุธที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับและวันนี้บอลถือว่าเตะกันค่อนข้างน้อยมากๆเลยแต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจไปนะครับเพราะเนมก็ยังคงหยิบมาวิเคราะห์เจาะลึกให้เพื่อนๆดูกันถึงแปดคู่เหมือนเดิมครับและเพื่อไม่เป็นการรบกวนเวลาของพี่น้องนักลงทุนมากจนเกินไปเราจะไปเริ่มวิเคราะห์เจาะลึกศึกฟุตบอลที่คู่แรกกันเลยครับซึ่งคู่แรกเราอยู่กันในลีกอาร์เจนตินานะครับผมอยู่กันในบ้านของราพาต้าเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างชาฟิลครับซึ่งฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะมาจากทีมไหนไม่ได้เลยเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดแล้วทีมการเล่นในบ้านก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับเพราะว่าเปิดบ้านห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดเมื่อนัดล่าสุดก็มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับอีดิเพนครับแต่ว่าไม่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จก็แพ้กับทีมเยือนไปครับในนัดนี้จบสกอร์ได้ที่สองประตูต่อหนึ่งแต่ว่าฟอร์มทีมเยือนอย่างชาฟิลนั้นก็ถือว่าค่อนข้างดูดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ถึงสองนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนัดฟอร์มการเล่นนอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างดูดีกว่าเจ้าบ้านนะครับผมเพราะว่าออกไปเตะนอกบ้านห้านัดคว้าชัยชนะกลับบ้านได้หนึ่งนัดเสมอสองแล้วก็แพ้สองเมื่อนัดล่าสุดของเขานี้ก็มีโอกาสได้บุกไปเตะในบ้านของอีดิเพนครับแต่ว่าไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จบุกไปแพ้กับเจ้าบ้านนะครับผมสำหรับในนัดนี้จบสกอร์ได้ที่หนึ่งประตูต่อส องสำหรับ Head to Head ของทั้งคู่นี้นะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดนั้นก็จะเห็นได้ว่าชัฟฟิลด์นั้นคว้าชัยชนะไปได้สองนัดเสมอกันสองนัดครับแล้วก็แพ้กับเจ้าบ้านอย่างปลาพาต้าไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นและเมื่อนัดล่าสุดก็เป็นซัฟฟิลด์ครับที่มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างราพาต้าแต่สำหรับในนัดนี้เป็นเจ้าบ้านที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่สามประตูต่อหนึ่งเราไปดู rate แล้วตารางราคาที่สามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนกับพวกเขาได้บ้างดีกว่าครับสำหรับคู่นี้นั้นก็เปิดมาให้เราเลือกจิ้มได้กันที่สามราคาซึ่งราคาแรกนั้นก็เป็นราคาต่อเสมอนะครับผมส่วนราคาที่สองนั้นก็เป็นเจ้าบ้านต่อราคาปอและราคาที่สามเปิดมาให้ทีมเยือนนั้นต่ออยู่ที่ราคาปอเหมือนกันสำหรับคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมมองว่าทีมเยือนอย่างชาฟิลนั้นมีโอกาสบุกมาทำเงินทำกำไรให้กับพี่น้องนักลงทุนอย่างพวกเราได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเนมขอให้เพื่อนๆนั้นเลือกไปเล่นราคารองอย่างทีมเยือนชาฟิลครับทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนต่อไปคู่ที่สองนะครับผมเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในบ้านของซาเมียนโตครับเปิดบ้านต้อนรับคอโดบา เอส ดี และฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านก็ถือว่าค่อนข้างดูดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สองนัดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับผมห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึงสองนัดเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่งนัดล่าสุดนั้นก็มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับโบคาโจเนียครับและสำหรับในนัดนี้ก็สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จด้วยนะครับผมจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์มทีมเยือนอย่างคอโดบานั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะว่าห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียงนัดเดียวเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดแล้วฟอร์มการเล่นนอกบ้านของคอโดบาก็น่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะว่าคว้าชัยชนะมาจากทีมไหนไม่ได้เลยเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัดเมื่อนัดล่าสุดก็มีโอกาสได้บุกไปเตะในบ้านของโรกอยครูสครับแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จสำหรับในนัดนี้ก็บุกไปแพ้กับเจ้าบ้านนะครับผมจบสกอร์ไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดนั้นก็จะเห็นได้ว่าซาเมียนโตนั้นคว้าชัยชนะไปได้หนึ่งนัดครับเสมอกันสามนัดแล้วก็แพ้กับคอโดบาไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นเมื่อนัดล่าสุดก็เป็นซาเมียนโตที่มีโอกาสได้บุกไปเตะในบ้านของคอนโดบานะครับผมแต่สำหรับในนัดนี้ก็เป็นทีมเยือนครับที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จด้วยจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปดู rate แล้วตารางราคาที่เราสามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันได้บ้างดีกว่าครับสำหรับคู่นี้นั้นก็เปิดมาให้เราเลือกจิ้มได้ที่สามราคาซึ่งราคาแรกก็เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างซาเมียนโตต่ออยู่ที่ราคาปอครับส่วนราคาที่สองนั้นก็ไหลขึ้นไปที่ครึ่งลูกและราคาที่สามนั้นก็ไหลไปที่ครึ่งควบลูกสำหรับคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมมองว่ามีประตูเกิดขึ้นแน่ๆครับไม่หนึ่งก็สองลูกแน่นอนแต่ไม่เกินสองลูกแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เพราะฉะนั้นนะครับเนมขอให้เพื่อนๆเลือกลงทุนไปที่สกอร์ต่ำสองลูกควบสองลูกครึ่งนั้นสามารถทำเงินทำกำไรให้กับพี่น้องนักลงทุนอย่างพวกเราได้แน่นอนและคู่ที่สามนี้เนมก็พาทุกท่านมาอยู่ในลีกบราซิลนะครับผมเป็นฟุตบอลเช้าเตะกันในเวลา เจ็ดโมงครึ่งครับอยู่กันในบ้านของฟลาเมงโกเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างพาเลนันเซ่ ซึ่งฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านนั้นถ้าเราดูห้านัดล่าสุดนั้นก็ถือว่าค่อนข้างดูดีมากเลยนะครับผมห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะไปได้สามนัดเสมอไปสองแล้วก็ยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านก็ยังดูดีอยู่เหมือนกันครับห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึงสองนัดเสมอไปสามแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยครับเมื่อนัดล่าสุดของเขานั้นก็มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับอินเตอร์นาซิอองนานครับแต่ในนัดนี้ไม่สามารถทำอะไรกันได้จบสกอร์ไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นแต่ว่าฟอร์มทีมเยือนนั้นก็ถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่พอสมควรเลยนะครับผมห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะไปได้สองนัดเสมอไปสามแล้วก็ไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยแต่ว่าพอเป็นสถิติการเล่นนอกบ้านของเขานั้นก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะว่าคว้าชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองครับและนัดล่าสุดก็มีโอกาสได้บุกไปเตะในบ้านของโกยาร์ครับแต่ในนัดนี้ไม่สามารถทำอะไรกันได้ครับทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดนั้นก็จะเห็นได้ว่าฟลาเมงโกนั้นคว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดไม่เสมอแล้วก็พลาดท่าแพ้กับพาราเนนเซ่ไปเพียงนัดเดียวครับและเมื่อนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นพาราเนนเซ่ที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับฟลาเมงโกครับแต่สำหรับในนัดนี้ก็เป็นทีมเยือนครับที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์ไปดู rate ตารางราคาที่เราสามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนกับพวกเขาในคู่นี้ได้บ้างดีกว่าครับเปิดมาให้เราเลือกจิ้มกันได้ที่สามราคาและราคาแรกก็เปิดมาให้เป็นราคาครึ่งควบลูกครับเป็นเจ้าบ้านอย่างฟลาเมงโกนั้นต่อราคาที่สองนั้นก็ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกส่วนราคาที่สามนั้นก็ไหลขึ้นไปที่หนึ่งลูกเลยครับและแน่นอนครับเนมมองว่าเจ้าบ้านอย่างฟลาเมงโกนั้นสามารถคว้าชัยชนะทำเงินทำกำไรให้กับพี่น้องนักลงทุนอย่างพวกเราได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้เนมขอให้เพื่อนๆนักลงทุนไปเลือกเล่นที่เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ครึ่งลูกและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงคู่ที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังอยู่กันในลีกบราซิลครับเป็นบอลเช้าเตะกันในเวลา เจ็ดโมงครึ่งครับอยู่กันในบ้านของอินเตอร์นาซิอองนาน อาร์ เอส เปิดบ้านต้อนรับเซาเปาโลและฟอร์มการเล่นของนาซิอองนานนั้นก็ถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่พอสมควรเลยนะครับผมห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะไปได้สองนัดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านก็ถือว่ายังดูดีอยู่พอสมควรครับห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะมาได้ถึงสองนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงสองนัดเท่านั้นเมื่อนัดล่าสุดก็มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโบลิวาครับแต่ในนัดนี้เป็นเจ้าบ้านอย่างนาซิอองนานที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์และฟอร์มทีมเยือนก็ถือว่าค่อนข้างดูดีอยู่พอสมควรเลยนะครับผมทางด้านของเซาเปาโลห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะไปได้ถึงสองนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองแต่ว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านของทางด้านเซาเปาโลค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะว่าห้านัดล่าสุดนั้นไม่สามารถคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาได้เลยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัดซึ่งเมื่อนัดล่าสุดนี้เองครับก็มีโอกาสได้บุกไปเตะในบ้านของอเมริกา เอ็ม จี ครับแต่สำหรับในนัดนี้ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ครับสำหรับทางด้านเซาเปาโลบุกไปแพ้กับเจ้าบ้านนะครับในนัดนี้จบสกอร์ได้ที่สองประตูต่อหนึ่งสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดก็จะเห็นได้ว่าเซาเปาโลนั้นคว้าชัยชนะไปได้ถึงสามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็พลาดท่าแพ้กับ นาซิอองนานไปเพียงนัดเดียวและเมื่อนัดล่าสุดก็เป็นเซาเปาโลครับที่มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างนาซิอองนานครับแต่ในนัดนี้เป็นเซาเปาโลที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์เราไปดู rate แล้วตารางราคาที่สามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนกับพวกเขาได้บ้างดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ก็เปิดมาให้เราเลือกกันได้ที่สามราคาและราคาแรกก็เปิดมาให้ที่เจ้าบ้านอย่างนาซิอองนานต่ออยู่ที่ราคาปอครับส่วนราคาที่สองนั้นก็ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกและราคาสุดท้ายนั้นก็ไหลลงไปเพียงราคาต่อเสมอเท่านั้นซึ่งสำหรับคู่นี้ครับเนมมองว่าให้หันไปเล่นสกอร์สูงครึ่งแรกนั้นมีโอกาสทำเงินทำกำไรได้มากกว่าครับเพื่อนๆและสำหรับคู่นี้เนมขอให้เพื่อนๆนั้นกดไปเล่นที่ราคาสูงครึ่งแรกครับราคาครึ่งควบลูกทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงคู่ที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในลีกโคลัมเบียดิวิชั่นครับตอนนี้เนมก็ได้พาทุกท่านมาอยู่ในบ้านของเปไลล่าครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างปาสโตซึ่งฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะว่าห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านก็ถือว่าดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมเพราะว่าห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สองนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเมื่อนัดล่าสุดก็มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างอองเซ่กันดานนะครับผมและไม่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำหรับในนัดนี้แพ้กับทีมเยือนไปครับจบสกอร์ได้ที่สองประตูต่อหนึ่งสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดก็จะเห็นได้ว่าเปไลล่านั้นคว้าชัยชนะไปได้ถึงสองนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็พลาดท่าแพ้กับปาสโตไปเพียงนัดเดียวเมื่อนัดล่าสุดก็เป็นปาสโตนะครับผมที่มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเปไลล่าครับแต่สำหรับในนัดนี้ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นครับจบสกอร์ไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ไปดู rate แล้วตารางราคาที่เราสามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนกับพวกเขาได้บ้างดีกว่าครับเพื่อนๆสำหรับคู่นี้นั้นเปิดมาให้เราเลือกจิ้มกันได้ที่สองราคาครับซึ่งราคาแรกนั้นก็เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเปไลล่าต่ออยู่ที่ครึ่งลูกส่วนราคาที่สองนั้นก็ไหลขึ้นไปครึ่งควบลูกและสำหรับคู่นี้ครับเนมมองว่าเจ้าบ้านอย่างเปไลล่านั้นไม่ปล่อยให้ทีมเยือนอย่างปาโตมาคว้าสามแต้มไปได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนมขอให้เลือกเล่นไปที่เจ้าบ้านครับต่อครึ่งลูกทำเงินทำกำไรให้กับพี่น้องนักลงทุนอย่างพวกเราได้แน่นอนส่วนคู่ที่หกนะครับผมเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในบ้านของโบโยกาซิโครครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างซานตาเฟ่ครับซึ่งซานตาเฟ่ที่หมายถึงนี้ก็ไม่ใช่ร้านอาหารที่อยู่ตามห้างนะครับผมเป็นชื่อทีมฟุตบอลครับในลีกโคลัมเบียซึ่งชื่อเต็มๆของทีมนี้นะครับผมเขาก็ชื่ออินดิเพนเดียนเตซานตาเฟ่ฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านนั้นก็ถือว่าค่อนข้างดูดีพอใช้ได้ในระดับหนึ่งครับห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวเสมอไปสี่แต่ก็ยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยฟอร์มการเล่นในบ้านนั้นก็ถือว่าดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะมาได้สองนัดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่งเมื่อนัดล่าสุดครับก็มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเอ็นบิกาโด ครับแต่สำหรับในนัดนี้เป็นโบโยกาที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จด้วยจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าฟอร์มการเล่นของทีมเยือนนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวอยู่พอสมควรเลยนะครับผมห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะไปบ้านถึงสามนัดครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่งผิดกับฟอร์มการเล่นนอกบ้านเลยนะครับผมเพราะว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านของซานตาเฟ่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดซึ่งเมื่อนัดล่าสุดนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้บุกไปเตะในบ้านของมิลเลียนนาริออสครับแต่ในนัดนี้เป็นทีมเยือนอย่างซานตาเฟ่ครับที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จด้วยจบสกอร์ไปได้ที่สี่ประตูต่อสองสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดก็จะเห็นได้ว่าซานตาเฟ่นั้นคว้าชัยชนะไปได้ถึงสามนัดแล้วก็เสมอสองครับไม่เคยแพ้กับโบโยกาเลยสักนัดเดียวเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็เป็นซานตาเฟ่ที่เปิดบ้านต้อนรับโบโยกาครับแต่ก็คว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จนะครับผมสำหรับทางด้านซานตาเฟ่นั้นจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับในนัดนี้ไปดู rate แล้วตารางราคาที่เราสามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนกับพวกเขาได้บ้างดีกว่าครับเพื่อนๆสำหรับคู่นี้เปิดมาให้เราเลือกจิ้มกันได้ที่สองราคาครับซึ่งราคาแรกนั้นก็เปิดมาที่ราคาเสมอส่วนราคาที่สองนะครับผมเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างโบโยกานั้นต่ออยู่ที่ราคาปอซึ่งถ้าราคานั้นเปิดมาให้เจ้าบ้านต่อนะครับผมเนมมองว่ากดซานตาเฟ่ทีมรองไปเลยครับเพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่เพื่อนๆใส่ได้เลยนะครับผมสำหรับคู่นี้เนมขอให้เพื่อนๆเลือกไปที่ทีมเยือนอย่างซานตาเฟ่นั้นรองราคาปอและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงคู่ที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่กันในบ้านของจากัวเลสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเดกาลีและฟอร์มของเจ้าบ้านนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะมาไม่ได้เลยครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านก็ถือว่าดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะมาได้แล้วสองนัดครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่งเมื่อนัดล่าสุดครับก็มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเมดาลินครับแต่สำหรับในนัดนี้ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับผมทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นจบสกอร์ได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ว่าฟอร์มทีมเยือนอย่างเดกาลีนั้นก็ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมสำหรับในนัดนี้เพราะว่าห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ถึงสามนัดเสมอไปสองแล้วก็ยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยครับสำหรับทางด้านทีมเยือนแต่ว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสได้บุกไปเตะในบ้านของเอ็นบิกาโดครับแต่สำหรับในนัดนี้ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นครับจบสกอร์ได้ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์สำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมถ้าเราดูห้านัดล่าสุดนั้นก็จะเสมอซะส่วนใหญ่ครับเสมอกันไปสี่นัดครับแล้วก็อีกหนึ่งนัดเป็นจากัวเลสที่คว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวครับเราไปดู rate แล้วตารางราคาที่สามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนกับพวกเขาได้บ้างดีกว่าครับเพื่อนๆสำหรับ rate แล้วตารางราคาที่เราสามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนได้นะครับผมสำหรับคู่นี้เปิดมาให้เราเลือกกันได้แค่สองราคา ซึ่งราคาแรกก็เปิดมาให้ที่ทีมเยือนอย่างเดกาลีครับต่ออยู่ราคาปอส่วนราคาที่สองนั้นก็ไหลขึ้นไปต่อที่ครึ่งลูกและสำหรับคู่นี้ครับเนมมองว่าเจ้าบ้านอย่างจากัวเลสนั้นไม่ปล่อยให้เดกาลีมาคว้าสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนมขอให้เลือกเล่นราคารองเจ้าบ้านไปที่ครึ่งลูกทำเงินได้อย่างแน่นอนและตอนนี้เนมก็ได้พาทุกท่านมาอยู่ในบ้านของนาซีอองนานเมดาลินครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างราอีคูดัสซึ่งฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านห้านัดล่าสุดนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับเพราะว่าคว้าชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเสมอศูนย์แล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าไว้วางใจมากๆเลยนะครับผมห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้รวดห้านัดเลยครับไม่เสมอแล้วก็ไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับทีมอย่างเปไรล่านะครับผมแต่เป็นเจ้าบ้านครับที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จสำหรับในนัดนี้จบสกอร์ได้ที่สองประตูต่อศูนย์แต่ทีมเยือนอย่างราอีคูดัสนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะว่าห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะมาจากทีมไหนไม่ได้เลยเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสองนัดฟอร์มการเล่นนอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างดูดีขึ้นมานิดนึงครับเพราะว่าห้านัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะมาได้แล้วหนึ่งนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามเมื่อนัดล่าสุดของเขาก็มีโอกาสได้บุกไปเตะในบ้านของแม็กดาเรนาครับแต่ก็ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้นะครับผมสำหรับในนัดนี้ก็บุกไปแพ้กับเจ้าบ้านจบสกอร์ไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งซึ่ง head to head ของคู่นี้ครับถ้าเราดูห้านัดล่าสุดนั้นก็เป็นนาซีอองนานที่คว้าชัยชนะไปได้หนึ่งนัดแล้วเสมอกันสามนัดครับแล้วก็อีคูดานคว้าชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเช่นกันสำหรับ rate แล้วตารางราคาที่เราสามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนกับพวกเขาได้บ้างนะครับผมสำหรับคู่นี้ก็เปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนั้นต่ออยู่ที่สองราคาซึ่งราคาแรกกันก็เปิดมาให้ที่เมโดลินต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับส่วนราคาที่สองนั้นก็ไหลขึ้นไปที่ครึ่งควบลูกและสำหรับคู่นี้ครับส่วนตัวเนมมองว่าเจ้าบ้านนั้นคว้าชัยชนะมาให้เราได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนทุกท่านเชียร์ไปที่เมโดลินต่ออยู่ครึ่งลูกได้เลยครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่เราหยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่านก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบทั่วหน้าส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งกับบอลสเต็ปแบบ วี ไอ พี นะครับคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะ add ไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ แอท ดี เอ็ม วาย แปด แปด อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันนะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอก็สามารถทำได้นักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับก็อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนม วี ไอ พี ดูผมรับประกันให้เลยนะครับถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องถูกเวลาสรุปผลสิ้นเดือนนะครับนักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือทรรศนะบอลสูงแรกบอลสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเนมได้เลยนะครับและท่านใดนะครับที่เป็นสายบอลสดนะครับไม่ควรพลาดเลยในกลุ่มเรานะครับมีนำบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอนครับผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันนะครับก็จะหากท่านใดนะครับสนใจ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับเนมได้เลย วันนี้ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดเวลาเนมอัปเดตคลิปบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านสำหรับวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ